โอเคครับทุกคนมาพบกับผมอีกแล้วกับ Shadow SD1 นะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนทุกคนหาเงินนะครับผมแบบไม่ต้องไปพึ่งคนอื่นเยอะนะเราหาเงินด้วยตัวเองนะครับมาถึงเราก็ยังไม่มีเงินใช่ไหม ก่อนอื่นเราก็กดเข้าไปที่ตั้งค่าก่อนนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะสอนตั้งค่านะครับ ก็ ก่อนอื่นมาสอนหาเงินก่อนดีกว่านะครับทุกคนกดเข้าอันนี้นะทุกคนเข้าเส้นชัยแล้วก็กดเข้าเลเวลนะทุกคนเข้าไป นี่ก็เล่นด่านเนี่ยมันจะมีด่านเยอะมากนะทุกคนนะเล่นไปนะครับมันก็จะได้เงินไปตามด่านนะครับกดเข้าไปแล้วกดอันแรกนะทุกคนอันนี้มันให้เรามาจอดนะทุกคน ก็เดินหน้าไปตามลูกศรนะทุกคน เนี่ย ตามลูกศรเลย อันนี้รถที่มันแต่งมาแล้วอ่ะ เข้าที่จอดเนี่ยเนี่ยแค่นี้ก็ได้ตังค์แล้วทุกคนเนี่ยเห็นไหมปึ๊บนี่ได้แล้วกี่บาท800เหรอ ได้800ไหมเนี่ยก็หาตังค์ไปเรื่อยๆนะทุกคนเนี่ย ก็มันจะเล่นด่านแล้วเงินมันจะเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะทุกคนแล้วก็พอเราหาเงินได้ใช่ไหม ถ้าเราอยากได้รถแรงหรือยังไม่อยากได้นะคือเงินยังไม่ถึงหรือว่าพี่จะแนะนำ รถคันหนึ่งนะทุกคนที่แบบ ราคาถูกมากนะทุกคนแต่ว่า แรงนะทุกคนนี่ดูคันนี้นะครับทุกคน ราคาแค่ 23,000 เองทุกคนเก็บไม่นานนะทุกคนนี่พี่จะแนะนำรถคันนี้เลยเป็นรถคันแรกที่ทุกคนต้องออกมานะทุกคนซื้อนะครับ จอหนึ่งก็แต่งนะกดที่มันจะแต่งได้กดลูกศรเนี่ยทุกคนเนี่ยมันจะแต่งให้มันเท่ๆก็ได้นะอันนี้มันถ้ามันมีเงินถ้ามันเป็นเหรียญนะมันจะขึ้นเหรียญมานะทุกคนอันนี้คือฟรีนะทุกคนแต่งฟรีนี่ไหม โปรงหน้ากระโปรงหลังนะครับผมนี่อันนี้ก็สเกิร์ตหลัง ปีกนกนะนี่ใส่เข้าไป บนหลังคาไม่แน่ใจว่ามีไม่มีนะมันต้องเติมมันทุกคนโอเคเนี่ยก็ซื้อเลยครับ 38,000นะถ้าแต่งถ้ายังไม่แต่งก็ประมาณ 20,000นะทุกคนเห็นไหมรถมันแรงนะทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะครับกดซื้อไปนะครับโอเค เราไปแต่งนิดหน่อยนะแต่งแล้วก็จูนนิดหน่อย ประมาณเดี๋ยวประมาณตอนนี้ช่างแต่งนะประมาณ 30,000 แล้วเดี๋ยวใส่ชุดแต่งใส่ เขาเรียกอะไรใส่ตัวหนังสือนิดนึงนะครับตรงนี้กดพิมพ์ว่า SD1 แล้วก็กด ติ๊กเข้าไปที่รถนะครับ แล้วก็กดหมุนนะครับนี่ กดขยายไป กดเปลี่ยนตัวอักษรตรงนี้นะครับ กดเลื่อนมานะครับ นี่แล้วก็กด copy นะกดคำว่าไอ้ที่เป็นรูปกระดาษ2อันนะกดเลื่อนขึ้นไปนะครับ นี่แหละครับรถได้รถแรงแล้วครับทุกคนแค่นี้ก็แรงแล้วนะทุกคน เดี๋ยวไปลองนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปหาเงิน เขาเรียกว่าอะไร หาเงิน ลองดูในเกมนะครับว่ารถคันนี้มันจะแรงขนาดไหนนะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละครับคลิปนี้ เดี๋ยวข้างหน้าคลิปหน้าไปแต่งเครื่องกันนะครับทุกคน มาหลังจากที่เราทำการแต่งรถเสร็จแล้วนะทุกคนจะแต่งแบบแนวคลาสสิกนะก็แบบไม่ต้องอะไรมากก็แค่นี้แหละครับแค่นี้ก็สวยแล้วรถมันสวยอยู่แล้วทุกคน ก็ ต่อไปก็ไปลงเครื่องกันนะทุกคนนี่ลงเครื่องนะทุกคนประมาณ เครื่องมันจะล็อกไอ้ที่400,000เนี่ยมันจะล็อกอยู่นะทุกคนเราก็หาเงินมา200,000มาลงเครื่องนะทุกคนเราซื้อไปนะครับ ซื้อเครื่องไปซื้อทุกอย่างนะครับเทอร์โบก็200,000นะครับก็เป็น6นั่นแหละครับ เป็น400,000นะบวกค่ารถอีก30,000ก็จะเป็น400,000 400,000 430,000อ่ะบวกยาง10,000 440,000นะครับ บวกท่ออีก บวกอันนี้อีก ประมาณ500,000ได้นะทุกคนเนี่ยบวกเกียร์อีก เนี่ยหาเงินเต็มไว้เลยประมาณ500,000นะทุกคนเนี่ยท่อ5,000เนี่ยเราจะเอาท่อไหนก็ได้ แล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับไม่ต้องตั้งอะไรนะครับกด reset reset ไปเลยนะครับตั้งนิดๆหน่อยพอ มันก็แรงนะครับไม่ต้องตั้งอะไรมากครับเนี่ยตั้งอาจจะตั้งขึ้นมานิดหน่อยก็ลองจูนดูครับมัน รถมันแรงอยู่แล้วทุกคนเลยไม่ต้องตั้งอะไรมากอันนี้พี่จะลงสุดเลยนะ หมอบให้มันหมอบมันจะสวยอันนี้สุดนะครับอันนี้ขวาสุดซ้ายสุด อันนี้สุดอันนี้สุดนะครับ อันนี้45นะ นี่น่าจะประมาณนี้ทุกคนปึ๊บ แค่นี้นะครับอันนี้ก็กด reset reset ไปนะครับแค่นี้ก็ได้แล้วครับรถแรงนะครับเดี๋ยวไปลองรถกันเลยนะครับแล้วก็ไปหาเงินในเกมกันนะครับ ก็วิธีหาเงินอีกอย่างหนึ่งก็คือการหาเงินในเกมนะทุกคน จะไปลองดูนะครับจะไปด่านนี้ก่อนเลยนะทุกคนนี่ด่านนี้ที่ทุกคนเล่นกันอยู่ บ่อยๆนะทุกคนไปเลยครับ เข้ามาถึงด่านนี้นะเดี๋ยวรถให้ดูนะครับแรงขนาดไหนนะทุกคนเนี่ยดูไหม นี่ขนาดรถเดิมๆนะไม่ใช่รถสเต็ปนะทุกคนมันแรงขนาดนี้ คือเราแต่งเครื่องให้มันแบบใช้เงินลงทุนประมาณ500,000นะทุกคนไม่ต้องไปเอารถรุ่นอื่นนะ ไม่ต้องไปแต่งรถให้เสียตังค์นะครับเนี่ย ปึ๊บนะครับนี่ ดูนะออกตัวนะครับ แรงไหมทุกคนแรงมันแรงมากอะทุกคนแรง คือมันสามารถ8วินะทุกคน วิ่งได้8วิ คันนี้วิ่งได้8วินะทุกคนเนี่ย ต่อแล้วก็เดี๋ยวพี่ เขาเรียกอะไรไปหา ดูวิธีการหาเงินนะครับถ้าใครยังไม่มีเงินนะอย่าเพิ่งไปซื้อก็ได้นะใช้เล่นรถเดิมๆไปก่อนนะครับแล้วก็มาตรงนี้นะทุกคนเก็บ ได้200,000ก่อนเลยนะทุกคนอย่าเพิ่งเอาเงิน200,000นั้นไปทำอะไรนะครับ มาตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เห็นไหม เนี่ยมันจะมีตรงนี้เห็นไหมถ้า ตอนที่พี่ยังไม่ได้ ซื้อเนี่ยมันจะเป็นเลขประมาณ200,000นะทุกคนต้องใช้เงิน200,000ในการซื้อเห็นไหมเนี่ยพี่ได้ละ44 444ก็เริ่มเล่นปุ๊บมันก็จะวิ่งเลยเนี่ย200,000มาซื้อครับเนี่ยแค่นี้เราก็จะมีเงินเรื่อยๆแล้ว มีเงินวิ่งเรื่อยๆนะครับโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม